สวัสดี
อืม
กายภาพบำบัดของเรานะก็จะเป็น ทรงตัว ยืนพื้นทรงตัวนะคะแต่การทรงตัวของเรา ยังมีเกาะ นะคะ
กัน ช่วงแรกของการฝึกยืน มีที่เกาะมีที่ ช่วยให้มั่นคงมากขึ้นสำหรับน้องๆที่ไม่ยังยืนเองไม่ได้หรือยืนเองได้ไม่เก่งนะครับมีอาการเซหรือว่าขายังไม่แข็งแรงเนี่ยการฝึกยืนโดยมีที่ ตัวเองหรือยืน โดยที่ไม่มีอะไรเกาะเนาะก็ มาฝึกมาหัดกันไปนะครับด้วยอ่ะเดี๋ยวครูตุ่นขอเริ่มเลยแล้วกันเนาะ แรกนะครับ นั่งลักษณะเดียวกับครูก๊อฟเนาะ ถ้าเห็นครูก๊อฟเวลาครูก๊อฟนั่งเนี่ย ถ้าครูก๊อฟนั่ง สังเกตว่าครูก๊อฟจะไม่ได้นั่ง ตัว นะครับครูก๊อฟจะ ด้านหน้าเท้าข้าง เท้าอยู่ไหนเท้าแน่นี่ เท้าสองครู นี่ pointer นี่ เท้าของเนี่ย พื้น นะครับถ้าเด็กเกร็งจะเป็นไง ถ้าเด็กเกร็งจะเป็นอย่างนี้ให้ผู้ปกครอง นะครับ ขอเปลี่ยนฟังก่อน ให้ผู้ปกครองเนี่ยให้ผู้ปกครอง กดเท้าน้องลงสองข้างเนาะแล้วมือเนี่ยกดอยู่เหนือเข่า ทำให้ขาเหยียบพื้นสนิทอย่างนี้นะครับ ขาเหยียบสนิทอย่างเงี้ยมันจะยืนได้ง่ายขึ้นเนาะ ถ้าเริ่มแรกจะอยู่ที่ท่านี้นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการ ใช้โน้มตัวไปข้างหน้านี่แบบที่ครูก๊อฟทำ หาสิ่งจับเกาะ อย่างในกรณีนี้จะเป็นโต๊ะแล้วก็ลุกขึ้นยืนครับ สังเกตว่าตอนครูก๊อฟกำลังจะยืนช่วงแรก ตอนครูก๊อฟกำลังจะยืนช่วงแรกเนี่ยเห็นไหมตกหยุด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 ด้านนี้สังเกตว่าตัวจะโน้มไปทางด้านหน้านะครับ ตัวจะพุ่งไปทางด้านหน้า การที่มีมือ จับอะไรไว้เนี่ยจะเป็นแรงเบรกไม่ให้เราลุกแล้วทิ่มหัวลงหรือล้มไปทางด้านหน้า และหลังจากนั้นพอผ่านขั้นที่ตัวโน้มไปทางด้านหน้าเสร็จแล้วแอนตัวกลับมานะครับ แอนตัวกลับมายืนในท่าตรง
อีก
แอนตัวกลับมายืนในท่าตรงแบบนี้นะครับโดยที่ขายังเหยียบพื้นเหมือนเดิมมือจับที่เกาะไว้ นะครับ ในลักษณะนี้ห้ามปล่อยมือเนาะผู้ปกครองระวังการล้มมาทางด้านหลังหรือด้านข้างนะครับ อยู่ใกล้ตัวนักเรียนตลอดเนาะ อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเริ่มต้นนะครับ นั่ง
อ่า คุณได้ เกมมันได้แต่ขามันไม่ตึงเนี่ยคุณก๊อฟ
มา
ไม่เหยียดโอมพอได้ไหมลูกเข่าพอเหยียดได้ไหม
เจมเหยียดขาไม่ตึงแต่ว่าตัวเกาะได้แสดงว่ามีแรงแขนแต่แรงขายังไม่ม
ไม่ตึง เพราะว่า
ี
แขนดีไหม
มันปวด
ได้ไหมลูก
เพราะว่ามันยืดไม่ได้มันเจ็บ
กลัวเจ็บเหรอ
มันเจ็บ
มันเจ็บมันเจ็บ
เจ็บ
ยืดไม่ตึงคุณก๊อฟมันเจ็บมันตึงอ่ะ
เจ็บเจมเจ็บตรงไหนลูกกล้ามเนื้อที่เกร็งเหรอ
น่าจะเก่งต้นขา
เจ็บน่องเหรอลูก
เจ็บน่องหรือเจ็บขาบน
ปวด เข่าอ่ะ
อ๋อเจ็บเข่า
อ๋อเกร็งเยอะดิ
ไม่ได้ยืดไม่เป็นไร โอ้แต่ว่าถ้าขึ้นมาเกาะโต๊ะได้เหยียดได้แต่ว่ายังเหยียดไม่สุดก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการไม่ได้เจอครูมา ค่อนข้างนานเหมือนกันน้องโอมเป็นไงบ้าง
เกาะยืดได้แต่เหยียดไม่ได้
ฝึกซ้ำๆไปก่อน
เหยียดไม่ตึงอ่ะคุณก๊อฟอ่ะ
สำหรับเด็กที่มีอาการเกร็งนะคะ ฝึกซ้ำๆจนฝ่าอาการเกร็งจะลดลงนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ ถ้าเริ่มต้นนะครับนั่งเก้าอี้ แล้วก็ เลื่อนตัวมาทางด้านหน้านะครับนิดนึงเสร็จแล้วเอื้อมมือไปจับสิ่งที่เราจะ ยึดเกาะนะครับเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นโน้มตัวมาทางด้านหน้าแล้วเอามือมาจับไว้ เสร็จแล้วเหยียดตัวให้ตรงนะครับเสร็จแล้วเหยียดตัวให้ตรง ในลักษณะนี้ การยืนถ้าตัวจะโน้มมาทางด้านหน้าไม่เป็นไรนะครับถ้าตัวจะโน้มมาทางด้านหน้านิดนึงไม่เป็นไร แต่ขอให้ขาตึงแบบครูก๊อฟขาตึงเท้าเหยียบเต็มพื้นแบบครูก๊อฟนะครับ ถ้าเราดู ครูก๊อฟแบบทั้งตัวเนาะจากขาขึ้นมาเราจะเห็นว่าขาครูก๊อฟเหยียบเต็มสองข้างนะครับตัวโน้มมาทางด้านหน้า โดยที่มีแขนสองข้างรับน้ำหนักไว้เกาะไว้กับสิ่งที่เกาะยืนนะครับ นี่คือการยืนที่ถูกต้องของการเกาะยืนนะครับ
ไง
อ้าวเด็กๆลองทำกันเด็กๆลองทำกันเลย
ค่ากันต้นละบาทอ่ะ
เดี๋ยวให้ครูตุ่น
เลิกค่าต้นละบาทแล้วค่าอะไรเงี้ย
ก็ทำตัวอย่างแล้วครูตุ่นดูนักเรียนว่าคนไหนทำได้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวครูก็ทำตัวอย่างไปเรื่อยๆนะคะ
เจมส์ขอดูเท้าเจมส์หน่อยเท้าเจมส์เหยียบพื้นทั้งสองข้างไหมลูกแม่ผมขอดูเท้าเจมส์หน่อยครับ
มันจะหยอก
เดี๋ยวน้องโอมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวครูตุ่นดูให้นะลูกนะโอมเพิ่งไป
เดี๋ยว ขอดูเท้าเจมส์หน่อยว่าเท้าเจมส์เป็นยังไง อ๋อขาตึงเข่าเหยียดไม่สุด
เข่าเหยียดแย
อ๋อขา
เห็นป่ะคุณต้น
เห็นครับเห็น
ขามัน ขาเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
ขา
คุณแม่ครับสำหรับน้องเจมส์เนาะก็คือจังหวะเมื่อกี้ยืน
ค่ะ
จังหวะเมื่อกี้ที่ยืนอ่ะดีแล้วนะครับก็คือน้องเจมส์
แต่ขาเขามัน
เพียงแต่ว่าขาเขาเหยียดไม่สุดตัวเขายังไม่แอนขึ้น
ไม่สุดไง
แม่ต้องช่วยในช่วงเนี้ยแล้วก็แอนตัวกับ แอนตัว
ดันสะโพกขึ้น
ดันสะโพกไปข้างหน้ามืออีกข้าง
แม่จับก้นตรงกลางกึ่งกลางก้นกบเห็นไหมกึ่งกลางกระดูกแล้วดัน
ดันไปข้างหน้า
นิดนึง
ใช่
ไม่ถึงกันล้มนะคะแม่
มันก็ต้องติด ค่ะ
เอออ้าวเจมส์
พอทำแบบ มัน
อีกหนึ่งที เจมส์อีกหนึ่งทีฮึบ
แม่จับ เห็นไหมที่ครูก๊อฟคาดก็คือจับตรงนี้กับดันก้น
อ่าอ๋อเจมส์ใกล้ใกล้โต๊ะไปหน่อย
มันไม่ตึงอะคุณก๊อฟไอเนี่ย
ใช่ไหม ขอโทษนะคะ เจมถอยขาออกมานิดนึงลูกเจมถอยตัวออกจากโต๊ะนิดนึง เดี๋ยวโน้มตัวไปมากๆแล้วนะ ถอยตัวห่างจากโต๊ะนะ น้องโอมแป๊บนึงนะลูกนะเดี๋ยวดูน้องเจมส์ก่อน
ประมาณนั้นก็ให้เขาเข้าเชื่อให้
เจมส์เกาะโต๊ะไปปลายนะลูกโต๊ะไปปลายมือนะ
มีแล้วเรา
ใช่พอได้ละ เกือบเหยียดได้ละ
มันได้แต่มันยืดหลังไม่ได้คุณก๊อฟ
ไม่เป็นไรเอา ลงน้ำหนักที่มือมากกว่าก่อนก็ได้ ลักษณะเจมส์คือเหยียดเข่าไม่สุดก็จะลงน้ำหนักที่มือมากกว่าแขนขานะ
อืม
เดี๋ยวค่อยๆหย่อนตัวลงไปลงน้ำหนักนะคะ เห็นลักษณะของครูก๊อฟไหมคะ
มันไม่ สุดมันยืด เนี่ย
แป๊บหนึ่งนะ
เจมันจับขอบครูก๊อฟมือจับขอบโต๊ะแบบเนี้ยมันไม่ ได้ยันแบบครูก๊อฟไง
อ๋อจับขอบปลายเหรอ เจมส์จับขอบปลายเหรอลูก เจมส์กดได้ไหมลูก
เจม เขาจับขอบไง
ใช้ศอกกดแทนได้ไหมเจมส์
อืมเป็นทางเลือก
เห็นครูก๊อฟกดไหมลูก
จับขอบมันทำ
เออเอาทั้งแขน
เจมส์เอา ศอกสองข้างกด
ไม่ได้
ศอกสองข้างกด เห็นครูก๊อฟไหมคะขอโทษนะคะครูก๊อฟใช้ศอกกดนะ
กดเนี่ย กดตรงเนี้ยแล้วก็ยืน
ถ้า ใช่ใช่ถ้าสังเกตครูก๊อฟนะครับบริเวณศอกของครูก๊อฟเนี่ย
ตั้งแต่ใจ
จะค่อนข้าง รับน้ำหนักตัวจนขาในบางทีเนี่ยเราจะเห็นขาครูก๊อฟว่าส้นมันยกขึ้นมานิดนึงเลยนะแสดงว่าเราทิ้งน้ำหนักมาที่บริเวณศอกค่อนข้างเยอะ
เอาศอกกดแทนน้องเจมลองดู
ได้ไหมได้ไหม อ๋ออยู่ในช่วงจัดท่ากับปรับมุมกล้อง
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวดูน้องโอมต่อคุณตุ่นรบกวนดูน้องโอมหน่อย
อ้าวโอม โอมยืนให้ครูดูหน่อยครับ
โอมเอาตัวห่างนิดนึงเหมือนกันนะเอาศอกกดแทนนะเอาศอกกดนะโอม
เออ อ๋อ
เอาขาลงไปชิดที่เก้าอี้เลยนะ
ขัด
แล้วขึ้นแบบเฉียงเฉียง
ไม่ใช่มันขัดผมมันไม่ขัด
เดี๋ยว โอมกำลังปรับมุมกล้องอยู่
เนี่ยครูแบบเนี้ยแล้วหนูก็เนี่ยได้ขึ้นได้ไหมไม่ต้องจับ
แล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็น
ไม่ได้ครึ่ง
นี่
อย่างนี้ขัดของขัดหมดนั่น
อ๋อ พัดสุสเอียม
เอาไปปลูกมันเลย
หายไปแล้ว อ๋อนี่ให้ดูมุมล่าง
อ๋อ ให้ดู
10 ลูกเลย
ขา
อ่าโอ้เจมส์ขึ้นมาได้ละแต่ว่ายังไม่ไอ้นี้เท่าไหร่
ซันเก่งซันทำได้อยู่แล้วเก่งเก่งเก่งซัน
วิสารเก่งมากครับเดี๋ยวเรามาดูน้องๆกันแป๊บหนึ่ง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ๋อโอ้ทำได้ทุกท่าเลยพี่ซัน เอาศอกเท้าดันมือขึ้นได้หมด
เก่ง เจมเหนื่อยใช่ไหมพักก่อนได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูย้อนกลับไปดูนะโอม เหนื่อยไหมลูก
อ้าวขึ้นฮึบ
ฮึบอะศอกขึ้นอึ๊บดันตัว โอมจะนิ่ม
อ่า
อ่อนแรงหมดแต่ว่าถ้าจะช่วยก็เหมือนที่ครูตุลบอกเนาะดันสะโพกกับจับตรงบริเวณหน้าอกอะค่ะพ่อ
ใช่ครับจับกึ่งกลางหน้าอก
ช้อนใต้แขนเลยเนาะช้อนใต้แขนเลย
ใช่
ใช่
อ่าแบบนั้นแหละ
ค่ะพ่อ แล้วก็จับสะโพกเปลี่ยนนะคะดันสะโพกไปข้างหน้า
ใช่ใช่ เหมือน
อ่ะครูตุ่นอ่ะ
เหมือน
ลองช้อนครูก็จะช้อนครูตุ่นก็จะไม่ถึงตัว
เหมือนสมมติ อ่ะ
อ่ะลอง
สมมติว่าผมเป็น พี่กอฟผมตัวใหญ่มาเริ่มเลยว่ะ
โอ้โห
อ่ะ
ครูตุ่นตัวใหญ่กว่าครู
สมมติว่า
ก็เรียกว่า
เอามือสอดเข้าไปอย่างนี้เลยนะคุณพ่อให้แขนอยู่ข้างบน
สอด แล้วก็ดันก้น
แล้วก็จับบริเวณก้นดันไปข้างหน้าดันให้สะโพกมันแอ่นไปข้างหน้าเหมือนดันให้มันเป็นอย่างเงี้ย
พ่อคะ
แต่ว่ามันไม่ขนาดนี้นะ
มือไม่ถึงเอาเข่าเลยค่ะเอาครูตุ่นเอา สะโพกเอาขาพ่อ
มัน จะอย่างนี้ถ้าเราจับอ่ะ
ใช่ใช่
มันจะเป็นอย่างนี้คือเราเอาขาเราเนี่ยช่วยค้ำ
ค้ำใช่ค่ะ
อ่นเข้าไปแล้วตัวเราประคองอย่างนี้ มันจะลำบากนิดนึงนะคุณพ่อ
ค่ะ
แต่ดูทรงแล้วยืนตัวข้างบนอ่ะตรงนะ
จะละ ใช่ใช่
ตัวข้างบนน้องโอมตรงดีเลยอะแต่ว่าทีนี้
ขา
ใช่ขาสะโพก
สะโพกต้องช่วยคุมเยอะหน่อย เอกลองไหมแม่ เอกพอได้ไหมคะแม่เกาะแม่ลุกขึ้นยืนได้ไหม
นอนเท้าคางแล้ววะ ชิลแล้วน้องเอกท่านี้สบายๆครับครูนี่
นี่ตัดให้หมดนะขายน้ำหมดขายได้หมด
อ้าวเดี๋ยวเจมเก็บแรงไว้นะเดี๋ยวจะวนมาที่เจมแล้วนะอ้าว น้องเอกเป็นไงครับไหวป่ะแม่เปิดไมค์คุยกันนิดนึงคุณแม่
เออ
ไหวอยู่แต่ว่าขาน้องยืนได้ไม่นานขาจะสั่น
สารลองสักทีหนึ่งวันนี้เอาทีหนึ่งนะ
อ่ะ ใช่ใช่ขอมีขอหนึ่งที
ลองนะ ทีเดียวครั้งเดียวพอ ไปหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ย้ไม่ได้จำกัดว่านานแค่ไหนนะอาจจะนับ
โอ ย
<laughs>
1 2 3พอก็ถ้าเด็กเหนื่อยก็พอพักได้นะคะ นะ
เอาเอาครับครับอ๋อเป็น
การยืนมีประโยชน์สำหรับตัวน้องนะก็คือเพิ่มมวลกระดูกสำหรับเด็ก เด็กมีโอกาสที่จะมีมวลกระดูกที่เพิ่มขึ้นได้อยู่นะคะการยืนช่วยลงน้ำหนักนะคะจะเพิ่มมวลกระดูกนะคะสำหรับในวัยผู้ใหญ่การเพิ่มมวลกระดูกก็คือการเดิน
ใช่ใช่
ออกกำลังกาย
ทำให้กระดูกแข็งแรง
ว่ายน้ำก็จะเพิ่มมวลกระดูกขึ้นมาได้นะคะ
อ๋อน้องเอกอ๋อแสดงว่ายืนได้แต่ว่าขายังไม่ลงน้ำหนักเนาะดูทรงแต่แม่จับได้ก็โอเค แม่ต้องมีที่เกาะให้น้องนิดนึงนะครับผมแนะนำเนาะหาที่เกาะที่ค่อนข้าง
กอดแม่ก่อนก็ได้
เออใช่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  กอดแม่กอดแม่ก็เป็นไอเดียที่ดี หันหน้าเข้ากอดแม่เลย
ใช่ใช่ใช่กอดแม่
เออกอดคอแม่เลย
โอ้ เอกเหยียดเข่าอีกนิดนึงลูก
โอ้ยดีเลยโอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอกอ่ะเอกไม่เหยียดเอกงอแล้ว
พอได้อยู่ ใช่ สำหรับน้องเอกตัวโตเนาะคุณแม่เอาแค่ครั้งเดียวพอก่อน
ดีครับคุณแม่แบบนั้นแหละครับใช้เท้าเขี่ยวมาเลยถูกต้องครับคุณแม่
ใช่ใช่
ใช่ครับถูกต้องถูกต้องแบบนั้นแหละ ดีดี
เฮ้ยเอก ดีใจใช่ไหมคะ
อ่าโอเคโอเค
พอแม่ก็เหนื่อย
โอ้
แม่ก็เหนื่อยลูกก็เหนื่อย
เค
สักวันละครั้งนะคะมันดีต่อเรื่องของปอดหัวใจ
ใช่ใช่ดีต่อทุกระบบเลย
การสูบฉีดเลือดทั้งหมดนะคะแล้วที่สำคัญก็คือให้น้องรู้สึกว่าเราอยากยืนแล้ว
อืมใช่ใช่
เราอยากยืน แล้วเราก็จะเดินเป็นก้าวต่อไป นะคะ ใช่ไหมเจมส์ใช่ไหมลูกอยากยืนแล้วใช่ไหม ไอ
อ้าว
อยากยืนแล้วดูที่ขยันขึ้นมาทันทีเอา
อยาก
พร้อมยัง
ยังไม่ดีเลย
ให้ดีก่อนนะลูก
เจมส์
ตูนต้องไปยิน
นะ
เมื่อกี้เห็นแล้วว่าเจมส์ทำได้นะทำได้อยู่ครั้งที่ดีเลยอ่ะเอาแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งเจมส์
เจมส์ลองยืนครับ อุ๊บเยี่ยมครับ
แอนตัวขึ้นเจมส์แอนตัวขึ้น
เจมส์แอน
ยืดหน้าอกขึ้นยืดหน้าอกขึ้นยืดหน้าอกขึ้น
โอ้
แต่ว่าขา ไป ขาอยู่ลึกด้วยเนี่ย
ค่ะ
เขาเก่งพร้อมกัน
ใช่ใช่ใช่
เก่งพร้อมกันก็เลยสไลด์ไปพร้อมกัน
ตรง เนี่ยตรง
อ๋อ
แต่เข่าขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ยืดตัวเอ็นตัวขึ้นอ่ะโน
แอนลูกแอน ขออนุญาตนะคะ
พอแอนนะ
แอนไปเลยค่ะ
แอนให้สะโพกเนี่ยเข้าหาโต๊ะไปเลย
เนี่ย
ไปข้างหน้าเลยค่ะแอนไปข้างหน้าเลย
ครับ
แอนตัวแอน
อืม ยืดตัว
แอน
ขออนุญาตนะคะ
ยืนไม่ได้
ดูลักษณะ
ได้แค่นี้
แอนทิ้งตัวไปข้างหน้าคือทิ้งตัวไปที่มือได้เลย แล้วก็คือแอน
นี่นะครับแอนตัว ให้ตัวอยู่ลักษณะนี้เลยแม่ ให้เท้า ให้เท้าเนี่ยอยู่เลยโต๊ะออกไปอีกให้เท้าอยู่เลยโต๊ะออกไปนะครับให้เท้าอยู่เลยโต๊ะออกไป แล้วแอนสะโพกเข้าหาโต๊ะแทนนะครับมันจะเหมือนสามเหลี่ยมอะครับคุณแม่ เนาะมันจะเหมือนสามเหลี่ยม
ออกนี่
อย่างนี้เนาะ
เนี่ยแอน
เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
มือเท้าไว้เด้มือเท้า
ถอยขาออกมาอีกได้ไหมถอยเท้าออกมาอีก
เอาเท้าออกมาข้างนอกอีกหน่อยหนึ่ง ห่างเก้าอี้หน่อยหนึ่งใช่ค่ะแม่ เจมแอนลูก
เท้าออกมาต้น
ไหล
ไหล แอนนั่น แอนหน่อย
แอนสะโพกไปด้านหน้าเจม ถ้าเจมไม่ได้ต้องให้แม่ช่วยแล้วนะ
ได้นะเก่งเก่ง
เอ้ยแต่
เนี่ยแอนแบบเนี้ยเนี่ย
เก่ง
อ๋อเข่างอโอเค
อ๋อติดเข่าติดเข่า
อ๋อ ครูตน
ใกล้มาแล้วใกล้มาแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวครูดัดให้
เอ้ย ดีขึ้นนะครับ
<laughs>
ดีขึ้นดีขึ้น
เยอะแน่
ได้เจอแน่อาทิตย์หน้าได้เจอแน่
ดีขึ้นนะครับคุณแม่ถ้าเทียบกับรอบแรกที่น้องเจมฝึกอ่ะ ดีเลยอ่ะสำหรับผมนะผมว่าให้ดีขึ้นเลยแบบเห็นได้ชัด ก็เอาท่าที่ครูก๊อฟสอนเมื่อกี้ไปฝึกนะครับคุณแม่ท่าที่แอนตัวแอนสะโพกเข้าหาตัวโต๊ะอ่ะ สำหรับน้องเจมส์ท่านี้นะ
ค่ะ
สำหรับน้องคนอื่นนะคะที่พอที่จะยืนขึ้นได้เราจะฝึกเรื่องของการทรงตัวก็คือการลงน้ำหนักซ้ายขวาทางด้านข้างนะคะก็คือการเกาะเนาะเมื่อน้องยืนมาแล้วทีนี้คุณครูฝึกน้องที่กำลังเพิ่งเริ่มยืนเนาะเพิ่งยืนแล้วการทรงตัวยังไม่มั่นคงนะคะสำหรับขั้นต่อไปก็คือน้องที่ยืนได้แล้ว แต่ยังไม่มีความมั่นคงก็คือยังไม่พอที่จะก้าวเดินนะคะก็จะฝึกเรื่องการทรงตัว นะคะ
ครูฝึก
เกาะด้านข้าง
มือเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวานะ เอา ข้างไหนก่อนก็ได้ข้างใดข้างหนึ่งก่อนทั้งสองข้างก็ได้ถ้ายังไม่มั่นคงสังเกตการโยกนะคะ
จับมือ
เห็นครูก๊อฟไหมคะ โยกนะคะ
ไม่อยาก
โยกตัวลงน้ำหนัก ข้างใดข้างหนึ่งมากกว่า แต่เท้ายังไม่ได้เปิดถึงขั้นยืนลงน้ำหนักขาข้างเดียวนะคะยังลงสองข้างแต่สองข้างลงไม่เท่ากัน เข้าใจครูก๊อฟไหมเนี่ย <laughs> น่าจะเข้าใจไหมคะนะคะเห็นไหมคะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
โยก เพื่ออะไรคะเพื่อเป็นการลงเพื่อที่จะก้าวเนาะอันนี้คือการฝึกการทรงตัวก่อนในท่ายืน นะคะยืนจับไปก่อนก็ได้นะคะ เกาะไปก่อนนะคะ
ท่านี้นะครับสำหรับน้องๆที่ไม่กล้าจะถ่ายน้ำหนักด้วยตัวเองผู้ปกครองครับ จับไหล่แล้วเอียงไปเลย เอียงมาเลยนะครับเอียงมาเลยจับให้มั่นคงนะครับให้น้องรู้สึกว่าจะไม่ล้มจากมือผู้ปกครองเอียงมาแค่ไหนเอียงมาให้เท้าขวาเกือบจะเปิด ถ้าเราเอียงมาทางซ้ายเนาะให้เท้าขวา
แต่เท้ายังไม่ยกขึ้นนะคะยังไม่ยก
ใช่ยังไม่หลุดจากพื้นนะครับเราเอียงกลับมาแล้วก็กลับ นะครับเสร็จแล้วก็ค่อยๆบอกให้น้องทำเอง
เข้าใจ
อย่างนี้ไปทางขวานะครับ
สำหรับน้องที่ยืนได้แล้ว
ใช่ใช่
แต่ยังไม่เดินยังไม่ก้าว
ถูกต้องถูกต้องฝึกการลง
เอง อันนี้ก็จะเป็นการฝึก
ถ่ายน้ำหนัก
นะคะ
เอียงซ้ายขวาสลับกันนะครับ
ยังเกาะอยู่
ใช่ใช่
ถ้าไม่เกาะเลยน้องจะไม่ถ่ายน้ำหนักแน่นอนนะคะ
ไม่กล้าไม่กล้า
ยังไม่กล้านะคะ
โอเคเอียงตัวซ้ายขวาครับ โดยที่จับ สองข้างเนาะ มีให้จับทั้งสองข้าง
ขออนุญาตเป็นด้านหน้าเหมือนกัน ด้านหน้า
พี่ก๊อฟต้องเอาเก้าอี้มาฝั่งนู้นฝั่งนู้นใช่ใช่
ด้านหน้ายังไงดี ขออนุญาตเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านหน้า
กิน
สังเกตนะครับว่าด้านหน้าขอด้านหน้าอีกหนึ่งทีครับ
แบบเนี้ยเห็นไหม
โน้มตัวมาด้านหน้า ถ้าสังเกตว่าการโน้มตัวมาด้านหน้าเนี่ยส้นเท้าจะเปิดนิดๆส้นเท้าครูก๊อฟจะเปิดนิดๆแต่ไม่หมดนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยคือมือต้องค้ำให้อยู่นะครับมือต้องค้ำให้อยู่ มือต้องค้ำให้อยู่สำหรับท่านี้ถ้าน้องๆไม่กล้าโน้มตัว มาทางด้านหน้าผู้ปกครองสามารถช่วยเหลือได้เช่นกันโดยการที่ ให้น้องเอื้อมมาทางด้านหน้าครับ ผู้ปกครองจับมือให้น้องเอื้อมมาทางด้านหน้ามืออีกข้างหนึ่ง ดันหลังอีกข้างหนึ่งเอาแขนมาให้เขาจับโต๊ะ แล้วเขาจะโน้มมาถ้ายังไม่โน้มมาเนี่ยเราอาจจะเริ่มจากการที่ให้เขาขยับเข้าหาโต๊ะก่อน ขยับขาเข้าไปให้มันใกล้นิดนึง ให้เขาเริ่มทำจากง่ายๆก่อนก็ได้ครับพอง่ายแล้วเนี่ยพอเริ่มทำได้เริ่มมือแตะโต๊ะโน้มตัวได้เอาเราเริ่มถอยห่างออกมา ถอยถอยถอยขยับสักครึ่งก้าวถอยขยับขาครึ่งก้าวถอยหลังไปข้างหลังครึ่งก้าวแค่นี้แล้วก็ไปโน้มอึ๊บ แค่นี้ก็จะเป็นการโน้มตัวมาทางด้านหน้าแล้วนะครับ แล้วก็โน้มขึ้นโน้มลงในลักษณะนี้ไม่ต้องเร็วนะไม่ต้องเร็ว ค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำ
เคยเห็นตุ๊กตาล้มลุกไหมคะไปทั้งตัวนะ ไปทั้งตัวหมายถึงว่าไม่ได้ไปแค่ขาเนาะไม่ได้ไปแค่ข้อเท้าเนาะไม่ได้ไปแค่ข้อเท้านะคะไปทั้งตัว
คือตัวจะไปเป็นแท่งไป บางคนก็จะง่ายหน่อยก็จะมาอย่างนี้ <laughs> บางคนก็จะมาอย่างนี้จะก้มตัวเอา
ไม่โน้มไม่ใช่โน้มเนาะไม่ใช่การโน้มนะคะ
เราจะไม่ก้มตัวนะครับหลังจะยังตรงอยู่เหมือนเดิมเนาะ สังเกตว่าหลังครูก๊อฟตรงอยู่เหมือนเดิมนะครับหลังไม่ได้งอหรือไม่ได้ก้มลงเพียงแต่ว่าเราแค่โน้มทั้งตัวไปทางด้านหน้า แค่นั้นเนาะ
ถ่ายน้ำหนักแบบตุ๊กตาล้มลุกเลยค่ะลักษณะเดียวกันเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้คือน้ำหนักไปลงที่ข้อเท้าอย่างเดียวข้ออื่นไม่ได้ทำงานอะไรเลย
ใช่ใช่
นะคะ ก็จะเป็นการถ่ายน้ำหนักเราเรียกกันทางกายภาพบำบัดว่าจะเป็นการถ่ายน้ำหนักแต่ก็คือการฝึกการทรงตัวนั่นเองเพื่อที่จะเป็น step ให้เด็กก้าวต่ออะค่ะมันจะเป็นการฝึกเรื่องของการก้าวต่อไป
ขั้นเริ่มต้นของการหัดก้าวคือการถ่ายน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะยืนเฉยๆแล้วเมื่อมั่นคงแล้วเราจะมีการถ่ายน้ำหนักเพื่อที่จะก้าวต่อไป
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
โอ้แต่ดูวันนี้ เหนื่อยกันทุกคนเลยเอกแล้วขั้นแรกเอกนอนแล้ว
เหนื่อย โอมได้ไหมโอมได้ไหม อ้าวซันเก่งค่ะทีนี้มียืนขาเดียวด้วยซึ่งมันเป็น step ต่อไปที่จะยืนขาเดียวนะ ซันทำตุ๊กตาล้มลุกแบบครูก๊อฟได้ป่ะ
เออ
อย่างเงี้ยเหมือนจะล้มอ่ะได้ไหมได้ไหม เหมือนจะล้ม ล้มแน่นอน <laughs> ซันไปได้เปล่าไปได้เปล่า เออ ได้เปล่าเอาตรงๆนะเอาหลังตรงๆนะอ่ะ
หลังซันยังงออยู่ต้อง
อ่ะ ใช่
เราจะต้องให้ทำความเข้าใจ
คือทุกคนมีความกลัวล้มกันอยู่ก็เลยจะงอ
ใช่ใช่ <laughs> อืม กลับมาที่ เด็กๆเราสามคนเป็นยังไงกันบ้าง
อ้ายเอ้ย
อ๋อพี่ซันได้อยู่
ได้ไหมพี่ซันมาข้างหน้าได้ไหม แค่ไหนแค่ไหน
ไมเคิลแจ็คสัน
<laughs> ได้ได้ ที่ครูทำอย่างนี้เพราะว่ามันจะกันล้มสำหรับคนที่ไม่มีความมั่นใจ
อ่า
สนใจ
อ่ะเจมส์
เหนื่อยแล้วโอมเป็นไงลูกเหนื่อยไหม
แต่ธนภัทรนั้น น่าจะเหนื่อยเจมส์เนี่ย
เหนื่อย
มีแรงแต่ว่าไม่ไหวละ โอมก็น่าจะไปทางกลัวมากกว่า แต่ว่ายืนได้นะโอมอ่ะโอมยืนได้เลยล่ะ
อันนี้ก็เป็นการฝึกยืนแล้วก็มีการถ่ายน้ำหนักยืนทรงตัวแล้วก็มีการถ่ายน้ำหนักนะคะ ยืนมั่นคงดีแล้วแล้วก็จะมีการถ่ายน้ำหนัก นะคะสำหรับวันนี้
ก็ผู้ปกครองนะครับสำหรับน้องที่ยังยืนไม่ได้ก็มาฝึกยืนจากท่าเบื้องต้นที่วันนี้เราได้สอนกันไปนะครับที่เป็นการนั่งเก้าอี้การนั่งเก้าอี้แล้วก็ใช้ ที่เกาะยึดเนาะในที่นี้จะเป็นโต๊ะนะครับในการฝึกยืนส่วนน้องที่ยืนได้แล้วก็เพิ่มความยืนให้มั่นคงด้วยการถ่ายน้ำหนักซ้ายขวากับหน้าหลังนะครับ
ตับมันคุณแม่
ส่วนน้องๆที่ รู้สึกว่าเอ้ย
ตุ่นขยับเข้ามาอีกนี้
ถ้าขยับเข้ามาหัวผมจะหายพี่
เอ้าต้องขยับถอย
ต้องขยับถอย เดี๋ยว ผมปรับกล้องแป๊บนึงด้วยความที่ครูตุ่น
ใช่สรุปแล้วนักเรียนไม่ได้อ่านปาก ไม่ได้มองหน้า
อ้าว กลับมาแล้วแน่เห็นไหมเห็นละ นะครับก็อย่างที่บอกไปการทำกายภาพไม่ใช่การทำให้หนักการทำกายภาพคือการทำให้บ่อย แล้วก็เด็กที่ฝึกยืนได้เนี่ยมันจะเป็นก้าวแรกของการเดินเนาะมันจะเป็นขั้นแรกขั้นเริ่มต้นขั้นศูนย์ของการเดิน
ก้อนอิฐจะฝึกไหมเพิ่งเห็นหน้าเนี่ยก้อนอิฐจะฝึกไหมหายไปไหนแล้ว ไหนยืนให้ครูก๊อฟดูซิ ยืนให้ตรงครับ ยืนให้หลังพิงผนังเลย ยืนให้หลังตรง ก้อนอิฐยืนให้หลังตรง
ได้
หลังพิงผนังแบบครูตุ่นเลย
ยืนหลังพิงยืนหลังพิง
ยืนหลังพิงเลยนะยืนตรงๆกอดอก
ตะก้อนอิฐยืนจะเป็นอย่างนี้ ตะก้อนอิฐยืนจะเป็นอย่างนี้
เร็วกอดอกก้อนอิฐยืนกอดอกครับ กอดอก
อย่างสุดละสุดละ
ได้พอได้เอากอดอก มือยุ่ง
<laughs>
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกัน
อ้าวก็วันนี้ฝากผู้ปกครองนะครับเอากลับไปฝึกฝนบุตรหลานนะครับแล้วก็ถ้าเจอปัญหาอะไรก็เหมือนเดิมทักมาคุยได้แล้วก็การทำกิจ วันนี้เราอาจจะมีตัวอย่างให้เห็นในหลายๆรูปแบบนะครับมีน้องที่ยังยืนได้ไม่ยังยืนเองไม่ได้ยืนได้เองบ้างเล็กน้อยยืนได้เองแล้ว เรามีตัวอย่างให้ดูแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรปัญหาของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกันเนาะก็ลองไปฝึกกันดูนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในไลน์ในอะไร
ใช่ค่ะ วิธีการฝึกวันนี้ถ้าผู้ปกครองฝึกแล้วมีปัญหาอะไรให้ส่งภาพมาในกลุ่มไลน์นะคะครูก๊อฟครูตุ่นจะเข้าไปเพื่อแสดงความคิดเห็นว่าต้องปรับแก้หรือว่าต้องฝึกในท่าไหนเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะเพื่
ส่งภาพ อัดวิดีโอส่งมาก็ได้นะครับ
อพัฒนาการที่ดีของบุตรหลานทุกคนนะคะที่อยากเห็นพัฒนาการไปด้วยกันที่ดี
ใช่
นะคะก็อย่าลืมส่งการบ้านมาได้ตลอดถึงจะไม่ใช่กิจกรรมกายภาพเนาะเพราะว่าเรา
ใช่ใช่ทุกกิจกรรมแล้วครับทุกกิจกรรมคุณครูพร้อมจะให้คำแนะนำทุกคนเลยครับ
ส่งมาได้ตลอดส่งการบ้านมาได้ตลอดเลยทุกวันนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดๆก็ตามนะคะก็ขอขอบพระคุณมากนะคะสำหรับผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือนะคะและคุณครูทุกท่านด้วยที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกายภาพวันนี้นะคะสำหรับการฝึกวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันที่ 25 มกราคมนะคะสำหรับกิจกรรมกายภาพบำบัด
ครับผมก็ลาไปแค่เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับแล้วก็เจมส์ใจเย็นเจมส์
ไวรอแล้ว
โอเคงั้นผมครูตุ่นขอลาไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็นี่สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันมาฝึกที่ครูนะคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ เอกสวัสดีครับซันสวัสดีค่ะ
ครับครูก็
ค่ะโอมสวัสดีค่ะ
เกม